ขอขอบคุณ Nokia Lumia 730 Win Holistic Clinic ความงามที่คุณสัมผัสได้ The beauty you can feel KTC ประสบการณ์ออนไลน์เต็มรูปแบบ Chevrolet Find New Roads. Every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail GERMANY คลิกไปที่ www.railgermany.net สายการบินโอมานแอร์
Can you feel it now? Will you save me from this place? Adore me until my body melts away. Explore me.
Will you pine for the bright lights that you're missing? And I cast a stone into the sky. And you ask me if I can take this.
ถึงแม้ว่าท่านบีโธเฟนนะครับท่านจะใช้ชีวิตและเติบโตในเวียนนาออสเตรียก็ตามครับแต่ชาวเมืองบอนครับให้ความรักและเคารพท่านอย่างมากครับเพราะถือว่าท่านเนี่ยนะครับได้สร้างคุณงามความดีนะครับไว้อย่างมากทางด้านการดนตรีครับชาวบอนเลยตั้งอนุสาวรีย์ของท่านไว้ที่จัตุรัสใจกลางเมืองที่มุนสเตอร์พลัสครับ
You could show me what you mean. Do-do-do-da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 . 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 La la. Do-do-do-da-da-da.
Da da la la la. Do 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 da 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 la la la. We're 7 steps in, and this tightrope is thin.
ที่เมืองเก่าเนี่ยครับเรียกว่าเชื่อมระหว่างจัตุรัสต่อจัตุรัสด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีร้านค้าร้านช้อปปิ้งแบรนด์เนมของเยอรมันเองแม้กระทั่งห้างสรรพสินค้าใหญ่นะครับเกเรียเคอร์ฮอฟซึ่งจะมีในทุกเมืองของเยอรมนี
Do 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 da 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 la la la. Do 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 da da.
จากถนนคนเดินครับเดินต่อมานิดเดียวก็จะมาเจอมาร์คผัดครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับจะมีขายในทุกวันเสาร์ครับซึ่งก็เป็นวันนี้ที่เป้มาพอดีเลยฮะเรียกว่าโชคดีอย่างมากนะครับได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนนะครับนี่ก็เป็นเพิงร้านที่ขายผลไม้ครับแอปเปิล มีสับปะรดมีสตรอเบอรี่ฮะ มีส้มโอ้กล้วยนี่สวยมากฮะมีองุ่นด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีร้านนะครับที่เขามาเปิดขายนะฮะเป็นขนมปังมีชีสที่ร้านขายผักผลไม้นี่นะครับ บรรดาคุณพ่อบ้านนะครับก็มาจับจ่ายซื้อของในตลาดกันนะฮะนี่ก็มีฟักทองครับมีบรอกโคลีมีกะหล่ำปี ร้านนี้นะครับโอ้มี Chinese cabbage ก็คือผักคะน้า กะหล่ำปีหัวใหญ่ๆครับฮะมีขิงด้วย มะเขือยาวมะเขือม่วงแครอทโอ้สีส้มสวยมากนะมะเขือเทศลูกสีแดงฮะแล้วก็เห็ดครับโอ้ นี่มีต้นหอมแบบฝรั่ง
To find out what the hell is going on. I'm pretty sure that you must.
มาตลาดที่นี่ครับในวันเสาร์นี่ มีของขายครบทุกอย่างฮะ
But I missed you. I was looking for someone I knew. It's hard to stay awake when all you wanna do is sleep.
นี่เป้ก็ได้แล้วครับนะซื้อ เป็นขนมปังแล้วก็มี พุดดิ้งนะครับเป็นครีม
To stay away from
อร่อยดีฮะ เป็นคล้ายๆกับ ดานิชนะแล้วก็จะมีครีมมีไส้พุดดิ้งฮะ อร่อย
After day.
ใหม่ every สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวอิ่มน้ำ Hope you'll be happy every day สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 095-810-7277